จุลีนะคะ หรือต้นก้ามปูค่ะ ใบก้ามปูนี้เป็นปุ๋ยชั้นดีเยี่ยมเลยนะคะ เมื่อมันตกลงมา ใบมันร่วงหล่นลงมา มันก็จะสะสม ย่อยสลายกลายเป็น กลายเป็นปุ๋ยได้นะคะ เนี่ยดำๆสามารถเอาไปใส่ต้นไม้ได้หรือผสมเป็นปุ๋ยหมักได้เลยค่ะ เนี่ยก็จะเก็บ ใบก้ามปูที่มัน ย่อยสลายนะคะ ย่อยสลายเนี่ยเอาไปทำเป็นปุ๋ยรวมกับปุ๋ยคอกก็จะได้ปุ๋ยหมักชั้นดีเยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลยนะคะ ใบจามจุรีที่มันทับถมกันนานๆแล้วย่อยสลายค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ยเพราะมันต้นมันใหญ่มาก เดี๋ยวจะ ทยอยมาเอาไปนะคะเอาไปใส่ต้นไม้ผสมปุ๋ยคอกจะได้ปุ๋ยหมักชั้นเยี่ยมเลยค่ะ ผสมดินอีกหน่อยนะคะ ยอดเยี่ยมค่ะยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมันคงไม่ได้ทับถมกันแค่สามเดือนหกเดือนนะคะ มันจะต้องทับถมกันเป็นปีๆนะคะถึงจะได้แบบ จากใบไม้กลายเป็นปุ๋ยหมักแบบนี้ค่ะ เนี่ย จากใบไม้อะ ใบก้ามปูอะ มันกลายเป็นปุ๋ยอะมันกลายเป็นดินหมักอะ มันย่อยสลายคงนานมากๆเลยค่ะ นานมากๆเลยเนาะ แล้วก็คิดว่าคงไม่มีใครมามา มาเอาดินตรงนี้ไปนะคะเพราะว่ามันเป็น มันเป็นอะไรที่แบบไม่มีใครสนใจอะค่ะ แต่คุณครูคิดว่ามันเป็นอะไรที่มีประโยชน์แล้วเจ้าของเขาไม่สนใจเลยค่ะ ปล่อยให้รกร้างดูสิคะ ต้นไม้ไม่ต่ำกว่าคิดว่าไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้าสิบปีนะคะมีแต่ต้นใหญ่ๆค่ะ นะเนี่ยรอบตัวคุณครูอะ มีแต่ต้นไม้ใหญ่แล้วเจ้าของเขาไม่มาสนใจค่ะ นะก็จะเอาดินตรงเนี้ยเอาปุ๋ยหมักตรงเนี้ย ไปผสมปุ๋ยคอกอีกที เพื่อที่จะทำใส่ต้นไม้ให้เจริญงอกงามนะคะ